อีกหนึ่งตำนาน อีโคคาร์ที่มีการแข่งขันยาวนานตลอด สิบ ปี ระหว่าง Toyota YARIS กับ Honda Jazz รุ่นไหนน่าใช้กว่ากัน สวัสดีครับ พบกับคุณสามีรีวิว ช่วงนี้ถามเฮียกันมาเหลือเกิน ผมอยากได้รถเก๋งเล็กๆ ประหยัดน้ำมัน เฮียแนะนำผมหน่อย อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ห้ามบูลลี่เฮียเหมือนเดิมนะ หลักๆเฮียเอารุ่นที่ขายดีในรุ่นอีโคคาร์ในประเทศไทยมีอยู่สองรุ่น รุ่นหนึ่งคือ Toyota YARIS นะ แล้วก็รุ่นหนึ่งคือ Honda Jazz แต่ให้ความรู้อ่ะนะ YARIS เนี่ยเกิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะ ถึงปี สองพันสิบหก เขาเรียกโมเดลแรก โมเดลแรกเนี่ยก็จะมีเป็นรุ่น J รุ่น E รุ่น G เนาะใช้เครื่อง พันสองร้อย มาตั้งแต่แรกนะครับ โมเดลที่สอง ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบ เฮียจะเรียกว่าหน้านี้แต่เป็นปากหุบไม่ใช่ปากห้า ตัวนี้ก็จะมีโมเดลเป็น Entry Mid High เรียกกันแบบนี้แล้วนะ แต่ตัวเนี้ยที่เฮียเอามาเนี่ยก็คือเกิดปีประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เฮียชอบเรียกเลยว่าเป็นรุ่น Spindle Grille แบบปากอ้า ไม่ใช่ถั่วนะ เขาจะเรียกเป็น Entry Sport Sport Premium นะ จนถึงปัจจุบันที่ขายอยู่ในโชว์รูมเนี่ย หน้าปัจจุบันเขาเรียกว่าหน้าอวกาศเนาะ ปีประมาณ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็เปลี่ยนรุ่นเป็น Sport Smart Premium แล้วนะ เอาเป็นว่าโมเดลที่เฮียเอามาเนี่ยเป็นรุ่นที่ทุกอย่างคือเครื่องตัวเดียวกัน เป็นเครื่อง พันสองร้อย แต่สี่สูบนะจ๊ะ ใช้ ดี โอ เอช ซี เหมือนเดิม Double Overhead Camshaft เหมือนเดิมเลยก็คือ วาล์ว ไอ ดี ไอ เสียเนาะ เท่ากับ YARIS ตัวเนี้ยให้เครื่องตัวเนี้ยพัฒนามาเรื่อยๆ เครื่องยนต์เนี่ยประมาณแค่ เก้าสิบสอง แรงม้าเองนะ แรงบิดอยู่แค่ประมาณ หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตรที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย รอบนะ สี่พันหกร้อย รอบ ตัวเลขประมาณนี้เลยนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ YARIS ให้มาเนี่ยฮะเฮียบอกได้เลยว่าเป็นรุ่นที่พัฒนาให้อัตราตีนต้นดีขึ้น แล้วก็ประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะ YARIS เคลมว่าถ้าวิ่งในเมืองคันนี้ต้องมี สิบห้า สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะ และอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นชูธงขวัญใจวัยรุ่นในไทยมานานนะ กับเจ้า JAZZ ตัว จี อี กับ จี เค นะ เฮียบอกได้เลยว่าโมเดล JAZZ เนี่ยเกิดตั้งแต่ตัวปี ศูนย์แปด ถึงปี สิบสี่ ยุคเก่าคือ จี อี เนาะ ตัวนั้นใส่เครื่อง ไอ ดี เอส ไอ มาธรรมดาเลยก็ไม่ปุ๊บปาร์ตมากเนาะ พอโมเดลสุดท้ายก่อนจะเลิกผลิตครับ ตั้งแต่ปีประมาณ สองพันสิบห้า จนถึงตัวปัจจุบันปีประมาณ สองพันยี่สิบ นะ ต้องยอมรับว่านิยมมากๆในไทยและขายดีมากๆ เพราะอะไรครับ แบรนด์อื่นยังใช้ Eco Car พันสองร้อย ถูกต้องไหม พันสามร้อย Mazda ถูกต้องไหม มีรุ่นเดียวครับในช่วงปีประมาณ สองพันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ที่ยังใช้เครื่อง พันห้าร้อย อยู่ เครื่อง พันห้าร้อย คืออะไรครับ JAZZ ใช้เครื่อง สี่ สูบนะ เป็นหัวฉีด iVTEC ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่แรงเกือบทุกรุ่นในโมเดลตอนที่มีอยู่ตอนนั้นในช่วงประมาณปีสักประมาณ สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ เนาะ ยกตัวอย่างคันนี้เลย JAZZ คันนี้แรงม้าให้มาถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะ แล้วก็แรงบิดเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบหก นิวตันเมตรที่ประมาณ สี่พันหกร้อย รอบเฮียบอกได้เลยว่าถ้าเรื่องพละกำลังเนี่ยเหลือๆ จริงๆเหลือๆเพราะอะไรครับ เพราะกระบอกสูบเขาใหญ่กว่านั่นเอง ซีซีเขามากกว่า เขาก็ต้องเร่งดีกว่าอัตราปุ๊บปัดกว่า แต่ถามว่าก็แลกมากับการกัดกินน้ำมันเหมือนกันนะสำหรับเป็น segment อีโคคาร์นะ ถ้าให้เฮียเลือกเรื่องสรีระส่วนทรงองค์เอวนะ ทรงแฮชแบ็กห้าประตูทั้งคู่ แต่ถ้าดูมิติจริงๆนะ หน้า YARIS เนี่ยจะค่อนข้างยาวกว่า แต่ถามว่า Honda Jazz เนี่ยถ้าสังเกตดีไซน์เนี่ยช่วงหน้าเขาจะสั้น ถ้าคนชอบแบบว่าขับสนุกขับมันช่วงหน้าสั้นเนี่ยก็จะมองรถค่อนข้างง่าย ก็ที่เฮียเอาเข้ามาดูนะครับ อยากให้ประกอบการตัดสินใจนะ อย่างเช่น สอง คันนี้เฮียบอกได้เลยนะ คันนี้เป็น YARIS ตัว ห้า ประตูปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ไมล์เพียง สองหมื่น กิโลนะคันนี้นะเฮียขายราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แต่อีกข้างนึงครับ Honda Jazz เหมือนกันครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า เอส นะตัวเริ่มต้นนะ คันนี้ไมล์เพียง สามหมื่น โลนะ เฮียขายราคาเท่ากันนะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ เห็นไหมครับ ชอบ Toyota ก็มาทางนี้ ชอบ Honda ก็มาทางนี้ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะ ใครอยากได้ความรู้หรือใครมีปัญหาในการซื้อรถก็มาดูคลิปประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะ พบกับช่องคุณสาขอบคุณนะครับ